หมอแคนกับหมอแคนใหม่ โมนอยู่เนาะ
ให้ลีนูฮื้นเราอยู่ข้างธนาคารกรุงไทยนะหลังใหญ่ๆขาวๆนะตื้อนะ ฮื้นแล้วล่ะนะอันนี้กรุงไทยอันนี้ก็ฮื้นลาว
บ่ได้ว่า
เห็นอยู่หลังใหญ่ๆ
หมอแค่นี้แล้ว อามีคือเราเด้อ อามีไปเต้งเอาเล่านี่
หามี่เฮ้ยเนี่ยเพิ่นบอกนะเฮ้ยหมอแค่โอ้หมอแค่เมีย
อามีเอาเต้งเต็มเต้งเอาเล่านี่
โดมันส่งละได้คำคือ
เรื่องเงินเดือนคู่มีพ่อกินแล้วเรามีเป็นคู่ มีซ้ำเปาเคน
หมอแคนมาหาหาลุกไป ลุกไปดูลุกมาอีก
โอ้
เอา
ก็ไม่ได้ลองพอ
ตันแล้วบอก
ไป
เป่าที
ลุก ลุกมาเอาได้ถ้าไม่เป็นตานะ ซิกสิก้อนเราคนละไปมันไม่ได้เลยเขาพาลูกมือเอานะ ถ้ามันนี่ผิดนะ
สาวไดมอนด์เพิ่นฟังเสียงแคนนะแล้วเพิ่นก็เต้น
ได้อยู่มั้ง
โล
ได้ได้ดังอยู่
บอก
อืม
เป็นคู่เป็นบาทกับเงินเดือนพอกินมีท้องหมอแค่
เอาดิโอ้ย
เราเขียนข้าวนั่นแหละโอ้ยเองได้
โยกเงินทำไมแต่ว่านี่อ่ะ
เพลงแล้ว เนื้อมาหลานนี่ผม
โหนแต่ได้เสียงแคน
เอ๊ะแค่ละบันนี้แล้วสาธุสายมาพ่อปานนี้ โอ้ยพ่อเป็นเดชพัดเก มาเหลว ไปกะว่าในมือนี้เพียนละเดชแห่งกาทางหน้าผัดแห่งแข็ง เนี่ยมันแล้วขั้นละมาว่าแล้วสาธุผู้สรรหาบาสันสีผู้หลวงอยู่เมืองฝากะตันทอน โอ้ยบัดนี้แล้วครูบาอยู่เมืองหมอกเด้น้อง เนี่ยโอ้ยไปกะว่ามือนี้แล้วผู้ปลาเกี่ยวสิโยกขืนใส่หัว ฮาละมามันเนียบุดวนยาเอ้ยเทียนถูกเพิ่นไปลองแล้วได้ โอ้ยขันละมามือนี้เทียนทองเพิ่นไปใส่ ค่อยกะว่ามามือนี้ดวงดอกไม้เทียนไต้เพิ่นไว้สา เอาเบิ่งดูหมนเอ้ยค่อยกะว่าน้ำขันเบิ่งเบิ่นหาเบิ่งดู เฮ้ละน้ำจำปาเพิ่นใส่ มันเลยไปกะว่าในมือนี้ขั้นละดวงดอกไม้เทียนไตเพิ่นว่าบ้านแล้วได้ มื้อนี้แล้วมีเวียกเพิ่นวานเฮาเหลวค่อยกะว่ามีการเพิ่นใส่ มาว่าเลยเว้ยตับตีตับไตการใส่ให้รับรอง สาธุ ค่อยกะว่าสิบปีจังเห็นหน้า จานเป้าได้ยินบ่ จานเป้า จานอะไร เนี่ยแล้วอันยาโอ้ยคันละบันนี้แล้วสาวฟ้าจังเห็นกันสิบปีจังมาเท่าเก่าฟ้าจังมาถึง โอ้ยคันละสิบปีลำ ห้าละเศร้าปีลำเห็นโอมายามา อันเนี้ยเอ้ยค่อยกะว่าในมือนี้แค่ละเขาคือเราเห็นเจ้ากันเถื่อเดียว เนี่ยแล้วห้าละมาแล้วสาธุคู่เขาเข้าไปหาเบิ้งดู โอ้ยมาแล้วก้มตาเข้าไปสู่ เจ้าเฮือนเลย
บ่ได้เนาะ
ค่อยกะว่ามามือนี้ ห้าละมามือนี้แล้วซุ่มเจ้าเอิ้นข่อยกะขานแล้วได้ซุ่มเจ้าวานข่อยกะซอยแล้ว เจ้าไปเอิ้นจ่อยจ่อยหูหน่อยข่อยยางฟัง
แล้ว
ห้าละมาว่าแล้วขั้นบ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้ดอกอันเนี้ยโอ้ย โอ้ยบ่ได้ไงตาขั้นอยู่เปล่า แล้วมีสาซุ่มเจ้ากะปูแล้วได้ ค่อยกะว่ามีขยุกะตังน้ำตาตั้งกันน้ำกันเฮียง ห้าละมาว่าแล้วคำเพลงเอ้ยค่อยกะว่าสาธุมากะปั่นแล้วได้
อืม
พูดละพันกะตอนหัวดอนบอนอยู่ ของกินค่อยกะว่าให้ถึงปากแล้วได้แนวนั้นเลี้ยวของฝากให้ถึงใจ โอ้ยขันละมาแล้วขอสนตะลังเล่าเบิ่งดวนเนี่ยโอ้ยค่อยกะว่ามาหอเร็วค่อยข้อเข้าตารางหง ทางหลวงบ่ให้ขวางทางสร้างบ่ให้ตัน เมื่อนี้แล้วแค่ละทางเมื่อให้บ่ให้เฟดน้ำหนาได้เนอะอันเนี้ยเอ้ย ห้าละทางเมื่อหน้าบ่ให้เฟดน้ำไว้
เป็นตัง
ทางเข้าบ้านบ่ให้ไกวขันดินถมบึงดู
เป็นตังตายใหญ่อยู่
โอ้ยแค่ละมาแล้วสาธุเปิดปองไส้ไก่ปองทาง ทางสนามไหลำ เหลว ใครละนอกกะเจหอยให้เห็นห้อยแม่น้ำทางบึงดูถ้ากันเปิดผากังให้เห็นสวมดอกบอนนอน ห้าละจัดเป็นตอนนอนลงเป็นบันจัดเป็นบันคันคอบัดเสียวสาธุเด้อ ท่านอาราธนาเบิ่งดูทั้งจมนผู้กา ห้าละมื้อนี้แล้วทั้งจะมาผู้เคยกะตำทอน ค่อยกว่ามนหลงแต่บ่เฮา มนเข้าแต่บ่หาน ห้าละไหนมื้อนี้สาวน้อถือเพชรแดงสาวนางเพ่งถือไข่เสียง ค่อยกะว่าบัดนี้แล้วย่ำเพิ่นเอิ้นในขานเบิ่งดู โอ้ยคันละบัดนี้แล้วย่ำเพิ่นว่าในซอยแล้วได้เอิ้นจ่อยๆหูน้อยอย่างเงียงฟังเบิ่งดูสีโคตรเป็นเจ้าห่านพร้อมกันอยู่ทางขวาละว่า แฮ่ละในมือนี้จันสุดานวลนางอยู่เน่าทั้งสาย ไอ้และน้องทั้งสองพร้อมพำ เหลว ไว้กะว่าพี่และน้องเห็นใส่ใส่ลูกเมเดียว มือนี้เหลวอันเนี้ยเอ้ยตีกันเข่าสะเพาเดียวเกี่ยงหอยๆเบิ่งดูตีกันเข่าเป็นสิ้นตอนเดียวเบิ่งดู ลงเฮือนอย่าได้เหตุบาดนั้นมนเอ้ย แนวน่ะแล้วลงซ่านอย่าได้ขั้นบาดซ่าเบิ่งดู เหลว จับละนอหมูสร้างหาหมูมาทานกาให้ตาวลง แค่ละซอยเพิ่นก่อนเบิ่งดู โอ้ยคันละเมาแล้วซอยเขาก่อนย่ำเขากี้กบตานหาว่าเป็นเฮือนซ่านสิบ่ลืมคุณเจ้าสาธุตอน ไว้กะว่าลูกพร้อมกันขี้ขัวผายเบิ่งดู มื้อนี้แล้วคันละลายกายขัวเพง เหลว ไว้กะว่าขอกะลงพุตาผาหากะลงพุตานางเบิ่งดู โอ้ยคันละมื้อนี้แล้วไว้ไปข้าข้างแข่งให้ขั้นสุบยาเหลวมุ่นเลย ไว้ไปข้าข้างแข่งนาขั้นเขียวมากเบิ่งดู ไว้กะว่าสาธุมาซอยยอมผู้ใดแดงแล้วอ่ะ แฮ่ละไหนมือนี้มาซอยแสงให้สิวผิวให้งามคือไฟไปมาขันคือเก่า บ่อยกูละเสาเรื่องการกินใบเบิ่งดู สักเล็กค่อยกะว่ายาถอยได้เนอะมุ่นเลย โอ้ยบันนี้แล้วสักหน่อยได้ยาใจเบิ่งดู เหลว ค่อยกะว่ามาหัวแล้วจับหัวหอยให้งาม เอาเบิ่งดูว่าเนี่ยเอ้ยจำยามขั้นอะไรใส่ใจให้ความเบิ่งดูอยู่ในห้องห้องกว้างให้อยู่ดีแล้ว เนี่ยแล้วขั้นละมาแล้วจับไก่ห่อตัวกระตากแค้นขันห้อง โอ้ยจับไก่ทองตัวกระตากขันมวน เหลว ให้กะว่ามือนี้แล้วให้มันมวนอุ่ยปุยคือไฟกันดีพงเบิ่งดู มาหัวแล้วบ่จบสิได้ถามแล้วได โอ้ยขั้นละบันนี้แล้วมาหัวแล้วบ่งามสิได้เบิ่งเหลว ค่อยกะว่าตาขวาค่อยละเบิ่งปองไก่แค้นตาซ้ายเบิ่งปองเถิง แฮ่ละมาหัวแล้วว่าได้คงเป็นเล็กแต่เป็นน้อย โอ้ยถอยลงให้เป็นตาม เจ้าเงินเอ้ยค่อยกะว่าซุ่มหมู่เจ้านั่นแล้วบ่อยความหนักกุมเมื่อปืนโดดางควาย มาเอาแล้วสร้างเจ้าสร้างกะบ่หน ฮาละมาเอาแล้วคันละมนตะมนกะบ่ย่านเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่บ้านค่อยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอย่าไปย่านเดือนกัน โอ้ยมาเอาแล้วตีกันเข่าสะเพาเดียวแกงห้อยห้อย เบิ่งดู ค่อยกะว่าตีกันเข่าเป็นสิ้นตอนเดียวเบิ่งดู แค่ละนักสิได้หาบแล้วได้ เนื่องแล้วแค่ละยาบสิได้ดึงแล้วได้อันยาโอ้ย แฮ่ละหุ่นทั้งหกข่อยนี่สิมาทางหุ่นทั้งบางข่อยลากไป ลูกสิน้ำมามนน้ำสงสิน้ำพาปลาขืนพันสั้นสิคอยทางเหลว ซุ่มหมูเจ้านั่นแล้วมีถอยบ่ให้อำ ซุ่มหมูเจ้านั่นแล้วมีคำอย่าได้เสื่อง ได้เออ ค่อยกะว่ามาหัวแล้วเสีย ไปพื้นบนนาเบิ่งดู โอ้ยข้าละบันนี้แล้วข้าละซอกไปผ่าบนมันทีเบิ่งดูอันเนี้ยเอ้ยตกฟังเฮือนอยู่ทางไหนไก่ฟังเฮือนอยู่ทางนอก ข้าละมือนี่แล้วประตูในมีผู้ใส่และตอกประตูนอกมีผู้ใส่และดันบ่เนาะ ถ้าเฮือนนี่สั่งบ่มีนอนสอนนอนลงจุ่มซุ่มหาบอกคือเก่า อ้าปากก็จะตามต่อดำ แนวแนวเนี่ยโอ้ยฮะผิดตั้งใจทางใดบอกข่อยแน่แล้วผิดตั้งใดแท้ๆซุ่มเจ้าให้ว่ามาเอาเบิ่งดู ข่อยก็ว่าถามเจ้าที่ซุ่มเจ้าขันบอนบาน แค่ละมือนี้แล้วทั้งจะทานบ่อนอยู่กับตามท่อนั่นเนี่ยโอ้ยตั้งแต่สับอยู่ในดิน แห่ละสิ่งอยู่ในน้ำโหละคำบ่อนอยู่ แห้งน้ำกระบวยพัมพรมอยู่กินแล้ว ค่อยกว่าสาธุ โอ้ยบ่ได้คัดหาของงองแงหาเงินบ่โนบ่ได้คัดหาขอเอาไว้กันต่อความ ท่านบ่จบสิได้ตามบ่งามสิได้บอก ท่านละบอกเสียงให้เรา อันแย่เอ้ยบอกแต่เก่าว่าน่าให้เจือเอาเร็ว บ่ได้ขัดจังอองคงไปจังกะตากะตามทอนบ่ได้ขัดจังของอองไว้จังกะบุง ถ้าละในมื้อนี้ค่อยกะว่าเอาบุงดูคำแพงเอ้ย ตบตาปีนปีนขึ้นมาของเก่าเบิ่งดู ท่านละพิงแล้วความจะแข็งแล้วตาหงายเบิ่งดู ทั้งเจ้าเยาซุ่มเจ้าขันบนเยือน แฮ่ละพันนี้แล้วทั้งเจ้าเฮือนบ่อนอยู่ อันแย่โอ้ยทั้งพ่อดามเจ้าเฮือนดีทั้งแม่ผีเจ้าเฮือนอา มื้อนี้แล้วทั้งแม่ลำจะบ่เล่แม่เจจะบ่นังกะตามทอนสาธุ โอ้ยคำเพลงเอ้ยทั้งเจ้าเยาจะบ่เยือนเจ้าละเฮือนบ่อนอยู่ สั้นสังเล็กพยาถอยสังหน่อยพ่อยาใจเบิ่ง ตั้งแต่นี้ไปแขกแต่นี้ไปหน้าอันเนี้ยโอ้ยบ่ได้คมเป็นเล็กดอก บ่ได้เต็กไปน้อยถอยลงให้เป็นตาม บ่ให้ความนาคมเมื่อพื้นนาบากหอยเอาเบิ่งดู ซุ่มเจ้านั้นแล้วบ่ได้คณะขอบ่นอ โอ้ยคันงอแงหาเงิน บ่เจ้าเฮือนเนยเอามึงดูบ่ได้คันเอาขอเอาไว้คันต่อความ ตั้งแต่ไหนมื้อนี้คำแพงโอ้ยคันบ่จบสิถามบ่งามสิได้เบิ่งแล้วได้แค่ตาขวาเบิ่งปองไตตาซ้ายเบิ่งปองถึงทั้งละคุณพระพุทธเจ้าผู้อยู่หอกง มื้อนี้แล้วคุณพระสงฆ์อยู่หอค่ายคุณธรรมังผู้เป็นไง กะตามถอน ทั้งพ่อดำเจ้าเฮือนดีทั้งแม่พีเจ้าเฮือนอาจ แค่ละในมื้อนี้ทั้งแม่ลำจะบ่แลแม่เจจะบ่นังทั้งเจ้าเจ้าบนเยือนเจ้าเฮือนบนอยู่กะตามถอน ค่อยกะว่าตีกันเข้าสำเภาเดียวจึงหอยเบิ่งดูถ้าเราตีกันเข้าสิเป็นสิ่งตอนเดียว ตั้งแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปหน้าคำแพงเอ้ยย่ำเศร้าบ่ได้หอยขันงาแดงบ่ลง โอ้ยย่ำแรงบ่ได้หอยขันงาม่วง บ่ บ่ได้เฮ็ดเขานั้นให้เป็นดำบ่ได้ทำให้เป็นไก่ขาลงไอเป็นป่วยบ่นงอ้าปะก็สิจาตามต่อดำ แค่ละมือนี้แล้วแค่น้อยปีมีละวันพันปีมีละเทือน ทั้งละเสือจะเมลายกระตำทอน โอ้ยแค่ละวันนี้แล้วแค่ละสายแม่ร้องเสื้อพี่น้องใส่ใส่ลูกแม่เดียวกระตำทอนอย่างเงี้ยโอ้ย ซุ่มเจ้านั่นแล้วค่อยกะว่าแล้วย่ำเศร้าบ่ได้หอยงาแดงบ่นอย่ำเล็กบ่ได้หอยขันงาม่วง บ่ ค่อยกะว่าสั่งมีเหตุต่างๆแท้เด้ เนี่ยแล้วสั่งมีนางตันหน้าเทนอนเนี่ยเอ้ยอาปากว่าจ่าตันต่อดอมงดูฝนตกบ่ให้ดูไปนะ ห้าละฟ้าห้องไปดูขั้นไปไก่ได้เนอะโอ้ยว่าจังไดใส่ใจจังสั่นว่าจันจันขันคอบัดเสียง ตั้งแต่นี้ไปเฮกแขกแต่นี้ไปหน้าคอยกะวาคำเพลงโอ้ยสาธุ ทั้งจะให้ตรงขวา เมื่อเลี้ยวทั้งเจ้าหน้าตรงกว้างบอนทางหน้ากาวันทั้งเจ้าห้วยบอนยองเจ้าข้องบอนยัง ทั้งผีเพจซุ่มเจ้าอยู่ในหนอง โอ้ยเมื่อนี้แล้วคือข้องอยู่ในบัว กาตามทวน ซุ่มเจ้านั่นแล้วขั้นบ่ได้หางไม่กินหมดขั้นลดน้ำกินปลาบ่นอนเนี่ยเอ้ย โอ้ยขนาดนี้แล้วบ่ได้คัดหาของงอลังเลหาเงินบ่โนบ่ได้คัดหาขอเอาไว้กันต่อความ ตั้งแต่นี้ไปเฮกเฮกแต่นี้ไปหนา วันจังนึงแล้วเดือนใหญ่เก่งเงี้ยเงาสีใส่ซอง แล้วไหน ค่อยกะว่าอยู่ในห้องหงกว้างให้อยู่ดีเบิ่งดู ตั้งแต่ไหนมือนี้ไปเฮกเฮกแต่นี้ไปหน้าคิดฮอดเจ้าเสียเวนมาแย่งแล้วได้ เสียเอาแสงเดือนดาวส่องแทงกระบองไต โอ้ยพันนี้แล้วใส่จิตรับลงได้ใส่ใจยังบ่อยู่ เอาเบิ่งดู ค่อยกะว่าลักบ้านเจ้าผู้เหลืองก็ตามทอน ฮะละในมื้อนี้รักเมืองเจ้าผู้หุงคำแพงโอ้ยเจ้าผู้ฝ่ามุ่งเมือง เจ้าผู้เฟื่องเมืองบ้านแล้วบาข้านพร้อมกันซื้อหนาวเบิ่งดูมันบ่ซื้อดอกจานบานดอกไม้ไปมาบ่คือเก่าแล้วได้ อ้าปากหอสิจ้าต้านโตดอม ฮะละในมื้อนี้แล้วคำแพงโอ้ย โอ้ยแค่ละมามื้อนี้บ่ได้คัดหาของงอแงหาเงิน บ่ เนี่ยแล้วบ่ได้คัดหาข้อคันเอาไว้กันต่อความสาธุทอน ค่อยกะว่าสิลิกสังละเข้ามาเสกเทโน เนี่ยแล้วขั้นสแลกสกาเข้ามาแกมบ่โนตกมาในปีนี้ปากปีกายเลยได้ เนี่ยแล้วงัวควายตายบ่กินหญ้ามาตายมันบ่เฮาตาตายมันบ่ดินเป็นเมืองทั่วไห้นะ ตกมาในปีนี้ขอหลวงเพิ่นห้อยบ่โน แค่แล้วตกมาในปีนี้ขอน้อยเพิ่นแขวนบ่โน อันเนี้ยเอ้ย ค่อยกะว่าขอพระพุทธมานำการประคันนำเข้าประเสาน้ำเทพบ้าคูเฮาเสานั้นในสมสวน โอ้ยตั้งแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปหน้าแล้วคำแพงโอ้ยสาธุ แฮ่แล้วตกมาในปีนี้แล้วค่อยกะว่าแล้วขั้นบนนางจะเป็นขอนกะตำทอน ขั้นบนนอนจะเป็นเส้นหัวใจเวียนเป็นหมากปิน เหลววันจังหนึ่งมีถอยเขาสิบสาม แฮ่ละวันจังหนึ่งในแล้วมีความสิบเสียนย่าโอ้ยไผกะว่าไหนมื้อนี้เอาเบิ่งดูเกกะขาดปาดกะตกเบิ่งดู แค่ละต้องมาในปีคำแพงโอ้ยค่อยกะว่าเอาเบิ่งดูมีถอยมวยอ่ำมีคำบ่ให้เสียง เงี้ยนั่นแหละเอาแค่ละตั้งไว้เล็กพร้อมกันนำมาทองตั้งเวียงทองพร้อมกันนำมามากอยู่สิบสามองค์กว้างให้อยู่ดีเบิ่งดู ค่อยกะว่าเต้าตั้งหาบาคันทางสี แฮ่ละในมือนี้ท่อละนี่อยู่พื้นมาคำสวยสู้ใต้ลูกเรือสียศสียาน โอ้ยแค่ละบันนี้แล้วกำแต่ขวามงคลเป็นเกียรติคุ้มประเทศเกียรติล้อมตนเจ้าคุ้มพระองค์บงดู เพราะพระพุทธบรรณำการมโน เงี้ยนั่นแล้วพระขั้นน้ำเข้าแล้วพระเสาน้ำแทรกแล้วลากหัวเอาเทียมเอาให้เจ้าป่วยกระตำทอน ล่าหูเห่าเทียมเจ้าให้ป่วยโซ่ โอ้ยของดวนย่าโอ้ยขั้นก็แก้ให้ขาดป่าได้ตกเบิ่งดู นี่แหละคอคอมากอกกอก คอหลุงห้อยคอน้อยแขวนคอนหูเอาควันคอประจันกันเอาสมมือเพิ่นปันคอบันเพิ่นเต้ง ทำข้อ ดีแล้วมันมีถือกับคน คนเผือคนตายมันมีถือกับเฮามันถือกับสัสสาวาสิ่ง ทั้งคอคอล้มคอตายทั้งทอคอถอยสิบสามความสิบสี่ เออถอยสิบสามความสิบสี่ข้อหืนลูกเงินสารข้อป้าข้อข้อข้อเสียเงินเสียข้าม ข้อถอยสิบสามความสิบสี่นะข้อล้มเสียหายตายเสียจ้า การมาพูดคุณกันล้มทั้งไงตายทั้งยืนอันนี้มันถือกับสัตว์ ถ้ามีแกนี่กระปินอียูนี่ แกขาดปาดหัวตกได้ นี่จอนขาดขาดยำปัง สองคนผู้มีนะรักครอบครัวนะ ตัวสำคัญ ตัวพ่อกับตัวแม่นี่ เออมันดีไรมันมีถือกับรัก รักเจ้ากับปู่เจ้านะอ้างเดือนหนึ่ง อันละครับรุดไปสุนคุณตาย กันกะเขามาสุนเอา อืมอันนี้นะ ยังมีอันหอลุงปะลือนี่ข้อลุงคือว่าเฮาเจ้าของเฮือนตาย เออ นี่นะกะล่างละกะล่างละลุงอยู่นี่ อดีแล้วละที่เอ็ดก่อน มันถึงกับสัตว์สาวาสิ่ง อันคือมันตื่น ทุกปีมัน อายุเจ้ากาโทลือสวะอายุเจ้านะ เออห้าสิบห้านะ มันหามอายุกันนี่คำว่าหามคือหามเพื่อนึงหามเฮาพิภาษา อืม โหเท่าเลย
โทรกับหกสิบ
อืมหาหกสิบรีบเอาหูอ่ะมันพากันเฮาแหละ มันย่างแล้ว
เดือนพฤศจิเมื่อกี้นี้อาจารย์
อืมมันย่างแล้วอ่ะ
หกสิบเมื่อวันที่สามมากะกะเลยเด้
เออหกสิบก็มันรีบเฮาหูกับมันรีบเฮาหูเนี่ยมันรับยอมาเนี่ยมันละไปทางมันแหละ
พฤศจิ อันนี้มันธันวาเลย
เฮาหูคือเผือคือหลุมฝังฝังเผือฝังพี่ฝังกระดูก
อืม
บุกก็มีนะมันมีผู้หนึ่งก็ต้องผู้หนึ่งคันเป็นว่าเพิ่นว่างูอันนี้มีตายต่าง สิเลือตักเงินมา ลามาลาไปสิเลือเลยค่ะลามีมากเอาซื้อลามา